อ่ะมาเรื่องดราม่าเต้ยจรินทร์พรนะ
เต้ยจรินทร์พรอย่างที่บอกนะก็โอ้โหเรียกว่างานเข้า
เออ เออจริงๆ
เพราะดันไปเขาเรียกว่าเหมือนไปถ่าย ไอ จี ไอ จี แล้วไปแซวเขาอะเหมือนแอบถ่ายอะ
อ่า คือก็เป็นดราม่าร้อนแรงนะที่เนี่ยภาพนี้คุณผู้ชมนะคือ ผู้ชายในห้องแต่งตัวเนี่ยคือน้องเตตะวัน
เออ
นะครับก็กำลังแต่งตัวกันอยู่คือเต้ยเนี่ยเขาก็ลงคลิปผ่าน ไอ จี Story นี่แหละเป็นเหตุการณ์แง้มประตูเข้าไปถ่ายคลิปตอนนักแสดงหนุ่มวัยรุ่นเตตะวันกำลังทำธุระอยู่อะไรสักอย่างในห้องแต่งตัว
อืม
ชาวเน็ตบางส่วนมีเสียงแตกนะ
อืม
ส่วนหนึ่งบอกโอ้โหมันไม่เหมาะสมหรือเปล่านะต้องมองแหมมันต้องควรให้เกียรติกันหรือเปล่าก็มีการโพสต์ติงนางเอกจนเป็นดราม่าเช่น ไม่ว่าจะใครก็ไม่สมควรจะถูกละเมิดความเป็นส่วนตัว ไม่น่าเชื่อว่าภาพลักษณ์ดีๆที่มีอยู่มาตกม้าตายเพราะความสนุกของตัวเองนี่มันยุคไหนกันแล้วควรจะคิดได้อะไรควรอะไรไม่ควร
อืม
ถือเออ
เอ็นดูขนาดไหนก็อย่าแกล้งกันขนาดนี้นะคะลองมองกว้างๆนะคะความเอ็นดูของเรามันละเมิดเขาหรือเปล่านะคะให้ครั้งนี้เป็นบทเรียนนะคะโอ้คนมาคอมเมนต์เต็มเลย
อืม คราวนี้พอเต้ยถูกติติงอย่างหนักในโซเชียลเนี่ยนะฮะต่อมาเต้ยก็ออกมาโพสต์ขอโทษกับเหตุการณ์นี้ฮะ
ค่ะ อือฮะ
ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวบอกเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้เต้ยน้องพราวน้องเตได้คุยกันแล้วเต้ยขอโทษสำหรับคลิปนั้นจากใจค่ะมันดูไม่เหมาะสมจริงๆ
อืม
เต้ยไม่ควรทำแบบนั้นไม่ว่ากับใครส่วนตัวเต้ยเอ็นดูน้องเตมากๆก็ต้องขอโทษน้องเตและแฟนคลับของน้องด้วย ต่อไปเต้ยจะระวังการกระทำให้มากกว่านี้ขอโทษจริงๆจากใจนะคะ
อืมหลังจากที่เต้ยได้โพสต์ข้อความนะขอโทษออกไปก็มีชาวเน็ตไปคอมเมนต์นะอย่างที่บอกนางเอกในเรื่องราวของอะไรนะฮะ
อ่า
Sexualharassment ใช่ไหมคะอืม
อ่าใช่ Sexualharassment นะครับคือการคุกคาม
นะฮะ เป็นการคุกคามทางเพศนะคะรวมถึงแนะว่าให้ขอโทษผ่าน
อืม
อินสตาแกรม เพื่อเป็นต้นแบบพฤติกรรมในสังคมด้วยอืม
ทีนี้น้องเตฝั่งน้องเตผู้อยู่ในคลิปเนี่ยก็โพสต์ขอโทษด้วยเช่นกันนะฮะก็บอกผมเองก็ต้องขอโทษด้วยนะครับที่เราเล่นกันไปไม่ได้มีเจตนาแสดงว่านี้น้องเตเขารับรู้นะเขาก็รู้เรื่องนี้นะก็บอกไม่ได้มีเจตนาไม่ดีต่อกันจริงๆครับ
อืม อ่า ถูก ค่ะ
แต่อาจจะไม่ได้ทันคิดว่าเรื่องนี้เป็นเรื่องที่อ่อนไหวและอาจจะส่งต่อการส่งผลต่อการกระทำที่ไม่สมควรให้ดูเป็นเรื่องปกติในสังคมได้ต่อไปเราจะระวังตัวกันให้มากขึ้นนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับน้องพลาวออนิชาอีกคนหนึ่งอดีตนักร้องวงโอลิฟเนี่ยน้องพลาวเนี่ยนะครับผู้ที่อยู่ในเหตุการณ์ก็โพสต์อีกนะบอกขอโทษด้วยเช่นกันนะฮะจากเรื่องที่เกิดขึ้นวันนี้พราวต้องขอโทษพี่เตและทุกคนมากๆนะคะพราวพี่เต้ยและพี่เตได้คุยกันแล้วเราไม่ได้มีเจตนาที่ไม่ดีต่อกันเลยแต่สิ่งที่ทำมันไม่เหมาะสมจริงๆเราไม่ควรทำแบบนี้กับใครเลยต่อไปจะระวังการกระทำของตัวเองและไม่ให้เหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอีกขอโทษจากใจนะคะ
ค่ะ อืมน้องเขาออกมาขอโทษทั้งสามคนเลยไม่ว่าจะเป็นน้องพราวเองนะฮะน้องเตเองแล้วก็น้องเต้ยเองสามคนนี้เขาก็คุยกันบอกว่าจริงๆแล้วมันก็อาจจะเป็นการเล่นสนุกของแต่ละคนแหละแต่พอภาพมันออกมาปุ๊บบางคนที่มองภายนอกไม่ได้รู้ว่าเขาคุยอะไรกันมาก่อน
อืม เนี่ย
พอมาดูปุ๊บเฮ้ยมันเป็นการคุกคามละเมิดสิทธิหรือเปล่า
อืม
แบบนี้หรือเปล่าอ่ะ เมื่อเกิดขึ้นแน่นอนละสาวเต้ยก็ออกมาขอโทษแล้ว
เนาะ
น้องเตก็ออกมาอธิบายให้ฟังแล้วก็ขอโทษด้วย รวมถึงน้องพราวก็ออกมาขอโทษ เรื่องราวก็น่าจะยุติดราม่าไป มันก็กลายเป็นบทเรียนนะพี่เต้นนะเรื่องนี้นะ
คือส่วนตัวนะหลายคนวิพากษ์วิจารณ์กันในโซเชียลเหมือนกัน
อ่า
มุมที่ติติงก็มีอีกมุมหนึ่งก็มองเรื่องน้องเต้ยเนี่ยเขาบอกว่าถ้าสมมุตินะถ้าสมมุติไม่ใช่เต้ยเป็นคนโพสต์หรือถ่ายคลิปนี้นะ
ค่ะ อืม อืม อืม
ดราม่าอาจจะน้อยกว่านี้
เออ
หนึ่งเพราะด้วยน้องเต้ยเนี่ยอาจจะบุคลิกดูเรียบร้อยน่ารัก
ใช่
สมมุติเป็นดาราที่แบบหำหำเออตลกตลกนิดนึงอ่ะสมมติเป็นบุ๊กโกะแบบแอลแอลอย่างเงี้ย
ตลกตลกหน่อย อ่า
สมมติคนกันเอง
ทำลายเหนอแล้ว
อ่ะแล้วถ่ายอย่างเงี้ย
ดูหน่อยแซดูหน่อยแซทำไรเหนอเลิก
อาจจะเป็นอีกเรื่องหนึ่ง
อ่าถูก
อะไรแบบนี้แต่ในที่สุดแล้ว
อืม
มองว่าอาจจะไม่เหมาะสมก็แล้วกันนะฮะอาจจะเป็นการเรื่องคุกคามแต่อย่างที่บอกสามคนนี้เขาก็รู้กันเนี่ยนะ
อืม นะ